สวัสดีค่ะ ช่อง Rammy DIY ค่ะ วันนี้แม่แรมจะพาทำกระทงมะละกอค่ะ เป็นวัสดุตามธรรมชาตินะคะ เป็นวัสดุที่สามารถย่อยสลายได้เร็วค่ะ แล้วก็เป็นอาหารให้กับปูปลาได้ค่ะ มาชมขั้นตอนกันเลยค่ะ วัสดุของเราก็มีดังนี้นะคะ มะละกอ องุ่น มะเขือเทศ ต้นกล้วยตัดเป็นแว่น1ชิ้นนะคะ อันนี้เราก็เอาใบตองมาตัดเป็นวงกลม แล้วก็ใช้ไม้จิ้มฟันกลัดไว้ค่ะ ความสูงของต้นกล้วยนะคะ เราก็อยู่กันที่ไม่เกิน2เซนติเมตรนะ ถ้าเกิน2เซนติเมตรครึ่งอะค่ะ ต้นกล้วยที่เรานำมาทำเป็นกระทงเนี่ย เวลาที่เรานำไปลอยมันก็จะจมนะคะ ก็จะไม่สวยเนาะ เพราะฉะนั้นความสูงของกระทงเนี่ยค่ะ ควรไม่เกิน2เซนติเมตรค่ะ หรือว่า2เซนติเมตรครึ่งก็ได้นะคะ วิธีทำนะคะ เราก็จะนำมะละกอหั่นเป็นชิ้นบางๆค่ะ โดยใช้มีด2คมค่ะ แบบนี้นะคะ ขั้นตอนต่อไปนะคะ เราก็จะนำมะเขือเทศนะคะ มาหั่นเป็นชิ้นเล็กๆค่ะ เราก็จะนำมะละกอที่เราหั่นเสร็จแล้วนี่นะคะ มาจัดเรียงกันเป็น3ชั้นค่ะ แล้วให้เรานำไปทาบลงบนฐานกระทงนะคะ จัดให้โค้งเล็กน้อยค่ะ จากนั้นให้เรานำไม้จิ้มฟันมากลัดไว้นะคะ กลัดไว้ทั้งสองฝั่งค่ะ อันที่สองนะคะ เราก็จะจัดเรียงให้สวยงามเหมือนเดิมค่ะ โดยจัดเป็นชั้นๆค่ะ แล้วนำไปวางทาบลงบนฐานกระทงค่ะ แบบนี้ค่ะ แล้วก็ใช้ไม้จิ้มฟันค่ะ มากลัดไว้ทั้งสองฝั่งค่ะ ทำแบบนี้ไปเรื่อยๆนะคะ เราจะทำทั้งหมด4ด้านนะคะ ด้านละเท่าๆกันค่ะ จัดเรียงให้สวยงามแล้วใช้ไม้กลัดมากลัดไว้ค่ะ ไม้ที่เรานำมากลัดไว้นะคะ ก็จะเป็นไม้จิ้มฟันค่ะ อันนี้ก็จะย่อยสลายง่ายค่ะ ส่วนมะละกอมะเขือเทศองุ่นก็จะเป็นอาหารให้กับปูปลาได้ค่ะ ขั้นตอนต่อไปให้เรานำมะละกอ มาโค้งเข้าหากันทั้งสองด้านนะคะ จะได้มุมแหลมๆแบบนี้ค่ะ แล้วให้เราจัดให้สวยงาม แล้วใช้กรรไกรตัดออก ตามมุมโค้งของมะละกอค่ะ ก็จะได้มะละกอสวยๆแบบนี้นะคะ แล้วให้เรานำ ไปใส่มุมทั้ง4มุมนะคะ แบบนี้ค่ะ แล้วให้ใช้ ไม้กลัดมากลัดไว้ค่ะ ระหว่างที่เราใช้ไม้กลัดนะคะ ก็ให้เหลือปลายของไม้กลัดไว้ด้วยนะคะ แล้วเก็บมุมให้สวยงามค่ะ อันไหนที่ไม่สวยก็ตัดออกนะคะ ตัดได้ตามใจชอบค่ะ ตกแต่งให้สวยงามค่ะ แล้วให้เราคัดเลือกมะเขือเทศที่เราหั่นไว้มาแปะตรงกลางค่ะ จัดช่องไฟให้สวยงามค่ะ เราจะแปะมะเขือเทศลงทั้ง4ด้านนะคะ แล้วให้เรานำไม้กลัดมากลัดไว้ค่ะ กลัดตรงกลางค่ะ แล้วให้เราเลือกองุ่นเม็ดเล็กๆนะคะ มาแปะติดตรงกลางตามมุมทั้ง4มุมที่เราทำไว้ค่ะ ไม้จิ้มฟันที่เราให้โผล่มานิดนึงก็จะแปะกับพอดีกับเม็ดองุ่นค่ะ แล้วก็ใช้เม็ดองุ่นกดลงไปค่ะ เม็ดองุ่นก็จะหยุดติดกับมุมพอดีค่ะ ทำแบบนี้เพื่อเพิ่มความน่ารักให้กับกระทงค่ะ ขั้นตอนต่อไปนะคะ เราก็จะนำเมล็ดองุ่นนะคะ มาติดกับไม้จิ้มฟันค่ะ โดยเราจะเสียบไม้จิ้มฟันลงไปตรงกลางของเม็ดองุ่นค่ะ เพื่อที่จะทำเป็นดอกไม้ตรงกลางค่ะ หยิบเม็ดองุ่นขึ้นมาแล้วก็เสียบไม้จิ้มฟันลงไปค่ะ ง่ายๆค่ะ เมื่อได้แบบนี้แล้วนะคะ แล้วเราก็นำเม็ดองุ่นแปะติดลงไปกับกระทงค่ะ ทำล้อมรอบเป็นวงกลมค่ะ ถ้าหากว่าไม่มีเม็ดองุ่นนะคะ ก็สามารถใช้ดอกไม้ได้นะคะ ดอกไม้ที่นำมาใช้นะคะ ก็จะเป็นดอกไม้เล็กๆนะคะ ถึงจะน่ารักค่ะ ก็เป็นขั้นตอนและวิธีการทำแบบง่ายๆค่ะ เราก็สามารถนำวัสดุตามธรรมชาตินะคะ ที่เรามีอย่างเช่นมะละกอ มะเขือเทศ แตงโม แตงไทย หรือว่าแตงกวาก็ได้นะคะ มาทำเป็นกระทงได้ค่ะ ให้เรานำมะละกอนะคะ มาม้วนรอบเป็นวงกลมนะคะทำเหมือนดอกกุหลาบค่ะ ขั้นตอนสุดท้ายนะคะ ให้เรานำธูปและเทียนนะคะ มาปักตรงกลางดอกกุหลาบอีกครั้งหนึ่งค่ะ ค่อยๆปักลงไปนะคะ เสร็จแล้วค่ะ กระทงมะละกอง่ายๆเองค่ะ เห็นแล้วอยากกินส้มตำไหมคะสำหรับวันนี้แม่แรมขอบคุณทุกท่านนะคะ ที่ติดตามชมคลิปของ Rammy DIY มาตลอดค่ะ ถ้าชอบคลิปนี้นะคะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ค่ะ และกด Subscribe เพื่อรับชมคลิปใหม่ๆของ Rammy DIY ค่ะ สวัสดีค่ะ